เฮีย กูนึกว่าฝัน คือเมื่อคืนเนี่ยแม่งเป็นเรื่องที่พีคสัสๆจนกูหลับไปแล้วแล้วกูตื่นขึ้นมาเนี่ยแม่งเป็นเรื่องจริง คือแม่งมีใครก็ไม่รู้โทรมาต้องการเงินสองร้อยบาท กูเสือกโอนผิดโอนไปให้ หนึ่งหมื่น บาท เรื่องราวแม่งเป็นอย่างนี้เว้ย เมื่อวานตอนสองทุ่มครึ่งนะ ใครก็ไม่รู้โทรมาแล้วก็พูดแบบ นี่ใช่เจ้าของเพจ บี โอ อะไรหรือเปล่าครับกูว่าฮะอะไรนะ แล้วตอนนั้นกูทำงานอยู่ด้วยไงแบบดึกๆแล้วกูแบบอยากรีบเคลียร์งานให้เสร็จอะนึกว่าแบบหนึ่งคือคนโทรมาแกล้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบฮะอะไรเพจอะไรนะกูก็นึกไงคือกูมีเพจอยู่สองอันไม่ BAN GU ENG ก็แบบบ๊อบแบนที่เป็นวงดนตรีของกูเนี่ยกูว่าอ่าแม่งบ๊อบแน่เลยอ๋อ บี โอ แอล บี บ๊อบใช่ไหมครับติดต่อเรื่องอะไรครับเออพอจะว่างคุยกับผมแป๊บนึงไหมครับอ่าครับติดต่อเรื่องอะไรครับพอจะ รับฟังผมได้แป๊บนึงไหมครับครับติดต่อเรื่องอะไรครับเขาแบบวกวนอย่างเงี้ยประมาณสิบรอบได้เออกูเริ่มหงุดหงิดแล้วแบบว่าโทรมาแกล้งเหรอหรือแบบมิจฉาชีพหรือเปล่าอะไรเงี้ยกูก็คิดแล้วไอ้เหี้ยคือเพจ BAN GU ENG อ่ะมันคนฟอลเป็นล้านใช่ไหมกูไม่ได้แปะเบอร์ตัวเองไม่งั้นแบบคนแม่งก็โทรมาชิบหายใช่ไหมแต่เพจวงเนี่ยคนแม่งฟอลกันแบบ สามพัน คนอะไรเงี้ยกูเลยแบบแปะเบอร์ตัวเองไว้อะแจ็คพอตมีคนโทรมาเฉยเลยแล้วไม่ได้โทรมาเรื่องวงเลยในตอนที่กูถือสายอยู่กูลากมาไว้เปิดเพจเอาเบอร์ลงเดี๋ยวนั้น <laughs> นึกแล้ววันหนึ่งมันต้องมีคนแบบโทรมาอะไรก็ไม่รู้อะพอเขาโทรมาใช่ไหมเขาแบบว่าว่างจะสะดวกคุยไหมครับคืออันนี้ชื่ออะไรครับอย่างเงี้ยบอกน็อตครับเอ่อน็อตนะน้องน็อตเป็นเจ้าของเพจเองเลยใช่ไหมแบบอ๋อใช่ครับใช่ตอนนั้นกูเริ่มระแวงแล้วเฮ้ยถ้ากูบอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของเพจแล้วแบบยังไงต่อจะมาโกงอะไรกูขูดรีดอะไรกูโทรศัพท์มันสามารถโอนเงินได้โดยกูไม่กดโอนหรือเปล่าอะไรกูไปเรื่อยแล้วในหัวกูแบบเขาก็บอกว่าพอจะสะดวกฟังเรื่องพี่นิดนึงไหมน้องน็อตพี่ติดตามน้องน็อตมานานมากแล้วนะกูว่าครับครับเรื่องอะไรครับครับเรื่องอะไรแบบเดี๋ยวขอ add เบอร์นี้ไปแล้วไปขึ้นไลน์ไหมเนี่ยกูชิบหายแล้วมึงโทรมาแล้วจะเข้าไลน์กูอีกเหรออะไรเงี้ยคือกูไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครไม่แนะนำตัวเองเลยนึกออกปะเขาแบบว่าเออเนี่ยเดี๋ยวพี่ add ไลน์ไปนะแล้วพี่ขอส่งสำเนาทะเบียนบ้านกับสำเนาบัตรประชาชนตัวเองได้ไหมกูเอ้าอะไรมันคืออะไรมันอะไรเนี่ยแบบกูเริ่มแบบว่าจับใจความเอาเองว่าแบบอ๋อเขาต้องการความช่วยเหลือเรื่องเงินหรือเปล่าแบบเพราะเราเคยได้ยินไงแบบว่าคนแบบ inbox ไปในแชทดาราหรือเจอดาราแล้วขอเงินอะไรเงี้ยนึกออกปะเออคือกูก็ไม่ใช่ดาราแต่แบบว่าเออมันก็อยู่ในโซเชียลนะ remind เอาเองว่าเขาเนี่ยต้องการจะขอยืมเงินมั้งแล้วก็แบบว่าจะส่งสำเนาตัวเองให้ดูว่าแบบเอ้ยผมไม่โกงจริงๆนะครับอะไรเงี้ยนึกออกไหมแสดงความบริสุทธิ์ใจอะแต่ไม่พูดไงไม่พูดว่าจะให้โอนจะเอาเงินหรืออะไรไม่พูดเลยเว้ยแล้วก็แบบว่าพอสะดวกจะคุยกับพี่สักสองนาทีไหมอ่ะได้ได้โอ้มาเป็นแบบว่า <laughs> ขายประกันเลยยิ่งพูดเรื่องเวลายิ่งอะไรอย่างงี้กูยิ่งกลัวไปใหญ่เลยแต่กูก็แบบไม่กล้ากดวางสายไงกูก็คิดอีกใจหนึ่งว่าแล้วถ้าเกิดเขาเป็นคนที่เดือดร้อนจริงๆอ่ะแล้วกูตัดเขาไปตอนเนี้ยแล้วเขาจะรู้สึกยังไงจิตใจเขาที่แบบว่าหาที่พึ่งไม่ได้แล้วอ่ะที่พึ่งนั้นแม่งคือกูอ่ะแล้วกูตัดสายเขาไงแม่งคงจะแย่มากในความรู้สึกเขาอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะฟังไปก่อนเพราะมันก็ยังไม่ได้เดือดร้อนอะไรเราขนาดนั้นใช่ไหมเขาบอกว่าในบัญชีเขาเนี่ยเหลืออยู่เจ็ดบาทอ่ะพอมีคำนี้มาปุ๊บกูเลยอ๋อ อ่ะมันต้องแบบช่วยเหลือเรื่องเงินแหละบัญชีเขาเหลืออยู่เจ็ดบาทแบตเหลืออยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กูก็คิดว่ามีแบตอยู่แค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ น่ะทำไมไม่เข้าเรื่องสักทีวกไปวนมาแบบประมาณสิบนาทีแล้วแบบว่าไม่พูดว่าจะเอาเงินเท่าไหร่นะไม่พูดเลยนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยมาจากจังหวัดอะไรสักอย่างไม่รู้มาทำงานในกรุงเทพแล้วเขาแบบว่าเป็นความหวังของครอบครัวมีแม่รออยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขามาทำงานทำงานสามวันแล้วเหมือนแบบว่าโดนเอาเปรียบอะไรสักอย่างไม่รู้กูจับใจความยากมากเพราะเสียงเขาสะอื้นอ่ะเหมือนเขาร้องไห้เว้ยเสียงแบบสะอื้นไอ้กลุ่มคนกลุ่มนั้นเนี่ยก็แบบช่วยเหลือคนในพื้นที่กันเองอ่ะปกป้องกันเองอ่ะโดยที่แบบทิ้งเขาเลยอะไรเงี้ยโดนเอาเปรียบแล้วก็เขาก็แบบว่าคุยกับทางที่เขาทำงานนะว่าแบบว่าทำมาสามวันเนี่ยขอค่ารถกลับบ้านสองร้อยบาทเขาต้องการแค่สองร้อยบาทเว้ยไอ้คนพื้นที่ตรงนั้นน่ะก็บอกเขาว่ามึงมายังไงมึงกลับไปอย่างนั้นเออนี่คือสิ่งที่เขาได้รับมาแล้วเขาก็แบบว่าร้องไห้แล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่ห้าโมงเมื่อวานแล้วไม่มีอะไรกินเลยน้ำก็ไม่ได้อาบต้องไปขอยืมแผงผักนอนแผงผักที่มันมีโควิดอย่างนั้นน่ะนึกออกไหมกูก็นึกแผงผักที่อะไรว่ามีโควิดเดี๋ยวนึกนึกไม่ออกอาจจะเป็นข่าวอะไรสักอย่างที่เขาเห็นไม่รู้แล้วเขาแบบพยายามจะพูดให้แบบให้เขาลำบากที่สุดอะซึ่งแบบว่าเออเข้าใจได้เวลาคนเราลำบากเราก็ต้องแบบบิวสิ่งที่แบบกูเจอมาทั้งหมดมาให้คนหนึ่งฟังอะโดยที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเขาไม่ได้พูดเรื่องยืมตังค์สักบาทเดียวนะมึงงงว่าเขาแค่เล่าชีวิตเขาให้ฟังแบบ background ว่ามันลำบากแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งในใจกูคือแบบว่าบอกเลขมาเหอะนะเท่าไหร่อะไรยังไงสรุปมาเลยนะเออเพราะว่ากูก็ทำงานกูอยู่แล้วกูไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ยเออนะคือตอนแรกเสียงกูแบบขึ้นเสียงฮะอะไรนะใครเนี่ยเอาเบอร์มาจากไหนพอเขาเล่าเล่าแบบลำบากมากร้องไห้ก็อ๋อครับ อ๋อ ครับสู้ๆครับพี่อะไร <laughs> เขาแบบบอกว่าเนี่ยเขาต้องการเงินแค่สองร้อยบาทก็กลับจังหวัดเขาได้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าสำหรับกูสองร้อยแม่งคือแบบไอ้เหี้ยกินข้าวมื้อนึงอ่ะบางทีแม่งเกินสองร้อยไปเยอะแล้วเราเข้า เค เอฟ ซี หรือเข้าแบบร้านตามสั่งที่อยู่ในห้างอ่ะสองร้อยแม่งคือแบบเมนูขั้นพื้นฐานไปแล้วเดี๋ยวนี้ค่าครองชีพเราแม่งคนเราแม่งไม่โทรมาสุ่มสี่สุ่มห้าเพื่อยืมเงินสองร้อยบาทแล้วนึกออกปะแล้วเขาเขาไม่พูดคำว่ายืมเงินสักครั้งเดียวเลยเว้ยเขาไม่พูดเลยเพราะว่าเขาอาจจะเกรงใจหรืออะไรไม่รู้แหละแต่เขาลำบากจริงซึ่งตรงเนี้ยเป็นส่วนที่กูรู้สึกว่าหรือนี่แม่งจะเป็นเรื่องจริงวะหรือนี่แม่งจะเป็นคนที่ลำบากที่เขาติดตามเพจเราจริงแล้วเขาลำบากจริงๆอะไรเงี้ยแค่สองร้อยบาทอะไปโกงเพื่อนโกงคนรอบตัวง่ายกว่าไม่ใช่แบบว่ามาเบอร์ใครก็ไม่รู้แล้วสองร้อยมันไม่คุ้มเพราะว่าโอนตังไปก็มีชื่อเขาขึ้นเว้ยนึกออกปะกูก็บอกว่าเออขอเลขหน่อยครับขอเลขหน่อยเขาก็โอ้ขอบคุณมากเลยนะขอให้เจริญเจริญนะครับผมขอเลขหน่อยครับเออขอให้ชีวิตมีความสุขความขอให้ชีวิตที่ดีครับขอเลขหน่อยขอเลขหน่อยในใจกูคือแบบว่าอ่ะเอาพูดตรงๆคือแบบว่ากูไม่รู้จักเขาไงกูไม่ได้เข้าใจความลำบากหรือไม่ได้สงสารเขาขนาดนั้นเพราะว่าเราไม่รู้จักกันแต่กูแค่ต้องการจะแบบโอนเงินสองร้อยบาทไปจะได้จบๆกูจะได้แบบว่าทำงานของกูต่อเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดของกูคือกูจะส่งงานงานลูกค้าไม่ทันอะไรเงี้ยนึกออกไหมเออเอาเลขมาสองร้อย สองร้อยเออจนได้มาปุ๊บเป็นกสิกรเบอร์นั้นเบอร์นี้ได้เลขมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขียนเลขเสร็จปุ๊บอ่ะเขาบอกว่าพี่ขอคืนน้องได้ไหมขอคืนน้ำใจน้องได้ไหมพี่ขอโอนเงินคืนน้องได้ไหมแบบอะไรอย่างเงี้ยคือกูยังไม่ทันโอนไปเลยนะแปลว่ากูรู้สึกว่าไอ้เหี้ยนี่มันคือเรื่องจริงเว้ยมันเขาลำบากจริงแค่สองร้อยมึงต้องพูดขนาดนี้เหรอเนอะปะแต่สำหรับเขาแบบสองร้อยแม่งคือแบบคือเขามีตังค์อยู่เจ็ดบาทอ่ะเออแม่งคือสุดๆแล้วอ่ะเออกูเลยโอเคอ่ะได้เลขมาปุ๊บกูก็จะกดโอนเว้ยกูไปนึกถึงคำเขาว่าเขาเนี่ยไม่ได้กินข้าวเลยเลยตั้งแต่ห้าโมงเมื่อวานแล้วกูเลยแบบว่าอ่ะเหลือสักห้าร้อยดีนะก็คิด แต่ห้าร้อยเลขมันก็ดูแบบไม่ค่อยเท่เออก็แบบว่าสักพันไหมเออนะถ้าคนเราเนี่ยต้องการสองร้อยบาทเนี่ยแล้วเราโอนไปให้พันหนึ่งเฮียแม่งโคตรเฟี้ยวนึกออกปะแบบเฮียแม่งเท่สัตว์แบบใจบุญอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่ามันไม่ได้ลำบากเราขนาดนั้นนึกออกไหมเออทุกวันนี้เราแบบถ่ายงานถ่ายอะไรเราจ่ายค่านักแสดงอะไรมันเกินกว่านี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยนึกออกไหมกูกดโอนไป หนึ่งพัน บาทปึ้งโอนไปอ่าสบายใจได้ทำบุญพอกูโอนไปปุ๊บเขาโทรมาทันทีเลยเว้ยแบบโอ้ยน้องขอบคุณมากเลยนะแบบโหมันทำไมน้องดีกับพี่ขนาดนี้พี่จะตอบแทนน้องยังไงมันเยอะมากเลยมันเยอะสำหรับพี่มากๆเลยกูคิดโห หนึ่งพัน บาทสำหรับใครบางคนน่ะแม่งประเสริฐขนาดเนี้ยแบบ หนึ่งพัน บาทสำหรับเรามันไม่ได้เรื่องหนักหนาเนี่ยหรอกไหมแต่แบบ หนึ่งพัน บาทสำหรับใครบางคนแม่งแบบแม่งเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่อ่ะกูแบบโหน้ำตากูจะไหลเฮีย หนึ่งพัน บาทประเทศแม่งเหลื่อมล้ำใหม่เฮียแบบ หนึ่งพัน บาทเขากับ หนึ่งพัน บาทเราแม่งไม่เท่ากันเว้ยโอ้ก็สู้ๆนะครับพี่ผมก็เห็นว่าพี่ยังไม่กินข้าวครับก็กลับบ้านดีๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับน้องพอวางสายปุ๊บกูก็คิดเฮ้ยทำไมเขาดีใจขนาดนั้นวะกูไปกด statement ไอสัตว์กูกดไปหมื่นนึงช็อต feel เลยกูแบบฮะ จริงไหมเนี่ย ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักกันมาก่อนคุยกันแค่แบบ สิบยี่สิบนาทีกูซัดไปหมื่นนึงกูเปิดไอ้นี่เลยสลิปเลย ไอ้เหี้ยใครก็ไม่รู้กูโอนไปให้หมื่นนึงจริงๆเนี่ยตอนนั้นกูช็อกเลยกูแบบทำตัวไม่ถูกอะแล้วกูก็แบบว่ารีบพิมพ์ในกลุ่มไลน์พนักงานแบบกูโอนเงินผิดว่ะเขาขอสองร้อยกูโอนไปหมื่นนึง <laughs> กูแบบ แล้วคิดดูดิแบบอยากได้คืนก็อยากได้คืนนะแต่แบบว่าเขาแบบโทรมาร้องไห้แบบขอบคุณมากเลยทำไมดีกับพี่ขนาดนี้มันไม่ใช่หนึ่งพันไงมันเป็นหนึ่งหมื่นกูแบบเออนะแม่งก็แบบ ถือว่าฟาดเคราะห์คือหลายๆคนอาจจะเคยดูคลิปก่อนหน้าที่ผมพูดเรื่องเบญจเพสนะกูว่านี่แม่งก็คืออีกหนึ่งในเบญจเพสของกูอะแบบช็อต feel สัตว์สุดท้ายแล้วคือไม่ได้ทวงเขาแล้วก็คิดว่าจะไม่ทวงด้วยไม่กล้าทวงด้วยแล้วก็คิดว่าแบบไอ้เหี้ยเราเรายังอยู่ได้แต่ถ้าแบบเขาลำบากจริงอะหนึ่งหมื่นนั้นแม่งคงจะแบบมันคงจะทำให้เขากลับบ้านไปแล้วคงจะแบบช่วยอะไรเขาได้เยอะอะในขณะที่เรายังมีครบมีพร้อมทุกอย่างอะแล้วถ้ากูดึงมามึงคิดดูดิว่าเขาจะรู้สึกยังไง ถ้ากูดึงมาขอคืน เก้าพัน นะครับพันหนึ่งเขาอ่ะแม่งจะค่าไม่เท่าเดิมหรอกปะถ้ากูโอนปึ้งไป หนึ่งพัน อ่ะแม่งอาจจะเยอะแต่ถ้ากูโอนไปหมื่นนึงแล้วขอคืน เก้าพัน อ่ะ หนึ่งพัน นั้นแม่งแบบเป็นขี้แล้วอ่ะเนอะวะเออก็เลยแบบเออให้ไปแล้วกันเรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้นิดนึงแล้วกันว่าไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าแบบใจบุญว่ะมึงใจดีว่ะมึงสุดยอดว่ะอะไรเงี้ยคือความจริงแล้วการทำบุญด้วยเงินเนี่ยแม่งก็ดีนะแต่แม่งไม่ดีเท่าการทำบุญด้วยการเรียกร้องให้ความเหลื่อมล้ำตรงเนี้ยแม่งลดลง นึกออกปะถ้าคุณเชื่อในบุญแล้วเชื่อว่าการช่วยเหลือใครสักคนเนี่ยแม่งเป็นบุญนะการที่คุณให้เงินใครไปเนี่ยเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยแล้วเขารอดตอนเนี้ยโอเคมันดีแต่ว่าเขารอดประเดี๋ยวประดาวแล้วเขารอดแค่คนเดียวเว้ยหรือว่าถ้าคุณรวยมากๆเลยช่วยร้อยคนช่วยพันคนแม่งก็คือร้อยคนพันคนเว้ยแต่ว่าถ้าคุณลองคิดนิดนึงว่าการทำบุญเนี่ยแม่งไม่จำเป็นต้องทำบุญด้วยเงินเท่านั้นการทำเพื่อคนอื่นคือได้บุญคุณออกมาช่วยกันเรียกร้องให้ความเหลื่อมล้ำในประเทศเราเนี่ยสิทธิต่างๆของแต่ละคนเนี่ยแม่งใกล้เคียงกันมากขึ้นมันอาจจะไม่ได้เท่ากันทุกคนแต่ว่าความเหลื่อมล้ำตอนเนี้ยคนรวยและคนจนเนี่ยแม่งห่างกันมากจริงๆเราออกมาช่วยกันเรียกร้องได้ไหมให้ ความเหลื่อมล้ำตรงเนี้ยแม่งแคบลง แล้วคุณจะได้ช่วยคนทั้งประเทศเลย เราเราจะได้ยินบ่อยๆนะไม่ว่าจะวิ่งหรือว่ายน้ำหรือการ ซี เอส อาร์ ทำบุญอะไรก็แล้วแต่แหละ อย่างคลิปเนี้ยแม่งก็คือการ ซี เอส อาร์ เว้ยว่ากูไปทำบุญมากูอาจจะลึกๆแล้วกูอาจจะอยากอวดว่ากูได้ทำบุญหมื่นหนึ่งเพราะว่ากูเสียดายตังค์หมื่นหนึ่งที่ทำบุญไปนึกออกปะสุดท้ายแล้วการทำคลิปแบบเนี้ยแม่งคือการแบบ ซี เอส อาร์ อวดโอ้ตัวเองว่ากูได้ทำบุญนะกูได้ช่วยเหลือคนนะแต่ว่าไอ้เหี้ยทั้งหมดเนี่ยแม่งไม่ได้มีค่าเลยถ้าคนทั้งประเทศไม่ได้ไปด้วยกันและโครงสร้างแม่งไม่ได้แข็งแรงพอซึ่งถ้าเราช่วยเรียกร้องผลักดันให้ความเหลื่อมล้ำนี้มันลดลงเราก็จะสบายกันทั้งประเทศและที่สำคัญแม่งจะได้ไม่มีใครโทรมาหากูด้วยไอ้สัตว์บาย